เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันเนี่ย อ่านอะไร
พี่ PIYOTAMA Baby Chick Surprise Egg
ใช่วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะแนะนำตัวเลยเขาเรียกว่าเป็น
สวัสดีครับ
Baby Chick Surprise Egg รุ่นใหม่ของ
It's PIYOTAMA
iBloom นะคะ อันนี้เพิ่งได้มา
สดๆร้อนๆเลย
นี่ใช่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย มันจะมี6แบบนะคะตามตรงนี้ มันเป็นรังใส่ไข่แบบนี้เลยเหมือนจริงมาก มีทั้งหมด6ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน อ่ะให้ดูก่อนไข่มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ครับ
นี่
มันเป็นอย่างนี้
มันอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันเป็นกล้องมือถือนะคะทุกคน
Made in China Design in Japan แล้วก็ เขาบอกว่า อิราเซมาเซ ทำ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 โอ้เป็น
วิน่า รักอ่ะ
baby chick สีเหลือง
เฮ้ย เอ้ยน่ารักอ่ะทุกคนดูจี
นี่เขามีแบบบอกให้นะว่าเราได้ตัวไหนแล้วบ้างอ่ะ
ทุกคนมาบีบกันเฮ้ยมันนิ่มมาก งื้อมันนิ่มมากทุกคน
อ๋ออันนี้เป็นตัวขี่คอกันด้วย
ไม่รู้มันคือกลิ่นอะไรนี่
อันนี้เป็นแบบ twinsy อ่ะ
นี่นะคะ คือตอนแรกเราเคยไปดูรีวิวของ iBloom แล้วใน YouTube แต่ว่าเขาแบบเขาไม่บีบให้ดูว่ามันสโลว์ไหมแล้วเราก็เลยนึกว่ามันแข็ง
เลยมันไม่ฟิน แต่วันนี้เราจะมา
แต่ว่ามันสโลว์
รีวิวให้ดูทุกคนมันนิ่มมากเลยอ่ะ โอ้ยดูดิมัน slow
มันมีกลิ่นด้วยนะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่า
มันหอมมากเลยตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป
โอ้
สีชม
ตัวนี้สีชมพู
พู
อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่ แต่ไม่รู้ตัวเมื่อกี้กลิ่นอะไรหรือมันกลิ่นเดียวกัน
ไม่ใช่คนละกลิ่น
มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ตัวจิ๋วน้องลงไป
ตัวถัดไปตัวถัดไปตัวถัดไป พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
ถัดไป ที
สีม่วง
สีม่วง
นี่อันนี้เดี๋ยวกดในถุงให้ดูนะ ดูนะมันสโลว์มากเลยนะ
นี่นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัวสีม่วง น้องอ้วนอ่ะ ดูดิ น้องแบบปุกลุกอะ น้องมุกมิบน่ารัก น่ารักไหม เย่ อันนี้เป็นตัวที่
3แล้วครับ
3 ถัดไปเราจะมาดูกัน
ถัดไป ถัดไปถัดไปถัดไปมาแล้ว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 คุณทายว่าสีเหลืองผมทายว่าสีเหลืองเมื่อกี้มันขี่คอ
มีหลายท่านะคะทุกคน นี่ น่ารักอะชอบอะ น่ารักมากเลยทุกคน มันแบบ มันตัวเล็กอะเราชอบของเล็กๆ มันน่ารัก
ถัดไปครับถัดไปถัดไปมาแล้ว สีฟ้า
ตัวนี้กลิ่นเหมือนมะลิเลยทุกคน แต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้แบบสกุชชี่มันไม่แพงเท่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่เราเล่นจริงจังอะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันถูกลง น่ารัก มันสโลว์ทุกตัวเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ด้วยความรวดเร็ว
นี่ มันกอดไข่ด้วยมันน่ารักอ่ะ
อ่ะให้รีวิว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้น่ารักมากเราชอบตัวนี้ ตัวสุดท้ายแล้วเย่
อันนี้กินไข่ปะ
ไม่ใช่ น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ น่ารักมากเลยทุกคน ดูหน้ามัน
วันนี้ก็
เย่จบไปแล้วสำหรับรีวิวไข่น้องไข่ คอลเลกชันใหม่ของ iBloom นะคะ ก็ อุ้ย
สามารถไปหาซื้อกันได้จับจอง
ร่วง
Star Wish ก็ลองทักทายมาได้นะครับร้าน Star Wish
แต่ไม่มีแบบนี้ขายนะ
วันนี้ tinyPan ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และ Subscribe
กด subscribe ไปแล้ว
บ๊ายบาย